สวัสดีครับพี่น้องชาวอีสานและก็พี่น้องทางฝั่งลาวของเฮานะครับผมนิติธรรมนิติธรรมรักนะครับและก็เพื่อนที่แสนดีของคุณนะครับ ตอนนี้พี่น้องอยู่ในช่องของนิติธรรม YouTube Channel ช่องแห่งการรอบรู้สู่ออนไลน์เนาะครับ พอดีว่ามื้อนี้สิมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งครับคือเรื่องมด มดในบ้านนะครับเพราะว่า ก็แจ้งให้พี่น้องทราบก่อนนิดนึงนะครับเพราะว่าของผมเองเนี่ยสิเฮ็ดคลิปไว้ค่อนข้าง อ่าสองเสียงนะครับก็คือเสียงภาษาอีสานบ้านเฮานะครับกับเสียงภาษาไทย นะครับผู้ใดอยากสิฟังเสียง ภาษาไทยก็ฟังนะครับผู้ใดอยากจะฟังเสียงอีสานบ้านเฮาก็ฟังเพราะว่ามีอีพ่ออีแม่นะครับมีพี่น้องบ้านเฮาอยู่หลายคนเนาะนะครับก็เลยอยากจะมาแชร์มาเว้าเรื่องดีๆให้ฟังนะครับ มื้อนี้ที่อยากสิมาคุยนี่นะครับคืออยากสิมาคุยมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องมดมดในบ้านเนี่ยครับมดในบ้าน นะครับถ้าบ่มีมดก็คือสิบ่คุยให้ฟังดอกนะครับเพราะว่าเมื่อมีมดมาแล้วมันรำคาญครับในบ้านเฮาเนี่ยเนาะ นะครับบ่ว่าสิเป็นมดแดงเพราะว่ามดในบ้านตอนนี้ที่ที่พ่อที่เจออยู่เนี่ยมันสิมีอยู่สามสายพันธุ์ครับนะครับที่มันมีอยู่ในบ้านตอนนี้คือว่าสายพันธุ์ที่หนึ่งก็คือมดดำขายาวนะครับไอ้ประเภทแล่นเร็วๆนะครับ อันนี้มดดำขายาวมดดำขายาวเนี่ยมันมันบ่มีพิษมีภัยหยังครับแต่ว่ามันสร้างความรำคาญให้กับเฮานะครับ มดตัวที่สองเนี่ยคือ มดเอียงเนี่ยเขาเรียกว่ามดตัวน้อยๆนะครับกินแห้งๆเนี่ยกินฉุนๆนะ นะฮะ แล้วก็ตัวนี้ก็กัดเจ็บพร้อมนะครับเวลาเฮาตั้งกับข้าวกับน้ำไว้อยู่ในครัวหรือว่าอยู่ในบ้านเฮาเนี่ย นะแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับนะขอให้ตัวหนึ่งพอมันสิไปเอิ้นตัวหมู่เอิ้นพวกเอิ้นฝูงเอิ้นเพื่อนเอิ้นอิหยังมาเต็มไปเบิดเลยครับนะขึ้นกับข้าวกับน้ำของเฮานะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วคนเฮานะทั่วไปพอเจอมดแล้วก็สิบีบเป็นผู้ครับบีบปัดกวดถู นะครับเฮ็ดจังได๋แล้วมันก็บ่บ่เซาบ่หายมันก็ยังมาคือเก่านะครับอันนี้คือคือมดตัวน้อยๆแล่นเร็วๆนี่ครับเพราะว่ามดตรงนี้มันมักอยู่ในบ้านหลายคักนะครับ อีกตัวประเภทหนึ่งครับก็คือมดแดงมดแดงน้อยครับมดแดงน้อยมดมดแดงใหญ่เด้ครับมดแดงใหญ่มันเป็นขวยอยู่นอกบ้านเฮาอันนั้นบ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าไอ้มดแดงน้อยที่มันที่มันย่างเป็นสายย่างซ่าๆนะครับตัวน้อยๆเนี่ยตัวนี้กัดเจ็บครับ ไปทั่วบ้านเลยครับนะครับบางที่เขามีเด็กน้อยเด็กๆอยู่นอนขึ้นมาเนี่ย นะตื่นขึ้นมาเนี่ยสี่ตุ่มห้าตุ่มห้าตุ่มบางคนเป็นผื่นเลยก็มีนะครับจังผมนี่บางที่ลูกสาวกลับมาเนี่ยมานอนเนี่ยตื่นขึ้นมาเช้าเนี่ยหกเจ็ดตุ่มจังซี่แหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยสร้างความรำคาญกับเฮาบัดนี้ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะวิธีการกำจัดมดเนี่ย สิเฮ็ดจังใดดีมันจังสิสามารถกำจัดมด ตัวนี้ได้นะครับ ก็เลยเฮ็ดจังซี่ครับผมอยากให้เตรียมไว้จังซี่นะครับหนึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมไว้นะครับลองเฮ็ดตามผมเบิ่งนะครับเด้อหนึ่ง ให้เตรียมไฟฉายครับนะเตรียมไฟฉายไว้ก่อนนะสิ่งแรกต้องเตรียมไฟฉายไว้เด้อนะครับเป็นหยังคือเตรียมไว้เด้อสิบอกครับ ตัวที่สองที่สิต้องเตรียมไว้ก็คือสเปรย์ครับสเปรย์ยา ยาฆ่าแมลงเนี่ยนะครับ ไปเบิ่งครับไปเบิ่งตามห้างมีหลายยี่ห้อครับแต่ว่าขอให้เอายี่ห้อที่มันมีเขาเอิ่นว่ามีเหล็กเหล็กยาวๆนะครับเหล็กยาวๆนะนะฮะที่ฉีดไว้นะครับ ที่นี่หลังจากเขามีอุปกรณ์สองตัวนี้แล้วนะครับสิ่งต่อไปก็คือว่า เวลามด นะมันมากินข้าวกินน้ำเฮาเนี่ยอย่าฟ้าไปฆ่ามันนะครับอย่าฟ้าไปบีบอย่าฟ้าไปเข็นมันนะครับ ใส่ไฟฉายนี่ครับใส่ไฟฉายนี่ส่องส่องไปหาหาหู้หาหาหั่งมันให้พ้อบอกง่ายๆจังซี่เนาะบางที่มันอยู่ในบ้านเฮาจังซี่เนาะครับจังไอ้มดตัวน้อยๆเนี่ยตัวที่มันแล่นเร็วๆเนี่ยนะครับกินฉุนๆเนี่ย นะครับมันก็สิมาเป็นสายแม่นบ่ครับเอาไฟฉายนี่ค่อยๆส่องนะครับค่อยๆส่องนำหูมันไป มันสิไปอยู่นำหลืมนำซอกนำหูกระเบื้องหรือว่าอยู่นำตรงฝาไม้ที่มันแตก นะฮะอันนี้เฮาพ้อหั่งมันเรียบร้อยแล้ว เมื่อเฮาพ้อหั่งมันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยนะฮะที่เป็นสปีดบ่ต้องไปฉีดหลายเด้อครับบ่อนว่าเจ้าเห็นมดมันยาง เป็นข้องเป็นหู้อยู่แล้วก็ใส่ยาฉีดบ่แม่นเด้อครับอันนั้นบ่ต้องไปฉีดมันครับไอ้ตรงที่มันพวกมันยางเนี่ยนะครับใส่ผ้าซุบน้ำเช็ดเอา นะครับหลังจากที่เฮาฉีดเข้าไปในหูมันเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยาฆ่าแมลงเนี่ยครับแย่เข้าไปในหูมันก็ฉีดบ่ต้องฉีดหลายครับฉีดท่านี้มันก็ตายเบิดหั่งแล้วนะครับ มดแดงคือกันครับมดแดงไอ้ตัวที่มันกัดเจ็บๆหน่อยๆพยายามหาให้มันเจอครับหาหั่งให้มันเจอค่อยๆหาหลังจากหาแล้วก็ฉีดเข้าไปในหั่งมันหรือฉีดเข้าไปในหูมันบางที่มันมันเป็นเห็นเป็นหูหรือว่าห้อยกระเบื้องมันแตกมันก็เข้าไปอยู่ในหันนะครับเขาก็ฉีดเข้าไป เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเฮ็ดจังซี่ได้เด้อครับเด้อมดอยู่ในบ้านเฮาเนี่ยบ่เกิน สามสี่ มื้อครับหายเบิดเลย นะครับต่อไปเฮาอยู่ต่อไปถ้าเกิดเฮาพ้อมดลักษณะแบบนี้อีกมันมันเริ่มมาขึ้นเริ่มมามีอีกก็เฮ็ดคือเก่าครับใส่ไฟฉายนี่ค่อยๆส่องไปนะครับค่อยๆตามหั่งมันไปสุดท้ายก็สิพ้อหั่งมันหลังจากพ้อหั่งมันก็ใช้สเปรย์นี่นะครับฉีดเข้าไปในหูมัน นะครับก็เท่านี้ครับก็มด ว่าง่ายๆว่าจากบ้านเฮาก็ หายเบิดก็แทบสิบ่มีเลยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปดีๆจังซี่ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้แด่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับแล้วก็มันมีประโยชน์สำหรับเฮาสำหรับหมู่สำหรับพวกสำหรับเพื่อนฝูงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อแล้วก็ที่สำคัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ให้กันก็อย่าลืมอ่าพี่น้องก็อย่าลืมกด กดอ่าติดตามให้แด่เพื่อว่าโอกาสหน้ามีคลิปดีๆจังซี่เนาะก็สิเฮ็ดให้มาพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปดีๆไป ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามจนกระทั่งจบรายการขอบคุณครับพ้อกันใหม่ครับ